เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นก่อน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนะ เออเย็นนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บ
ค่ะ
ผลไม้ทองคำนะคะยูต้นนะคะ พอดีมาเจอนางงามนะคะเพื่อนๆนางสาวไทยกำลังเก็บอยู่พอดีเลยนะคะ
ค่ะ เยอะมากค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะ
เฮ้ยเหนื่อย
ป่านี้นะคะ เก็บมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ เกือบสิบห้าปีแล้วนะมาอยู่ที่นี่ ไม่เคยไปไหนนะคะ เป็นทุ่งทอง เป็นทุ่งเงินของดิฉัน ตั้งแต่สิบกว่าปีมาอยู่ที่นี่นะคะ
ได้ปีละกี่แสนคะมาดาม
อืม ประมาณห้าหกหมื่นนะคะ ไม่เยอะหรอกค่ะ ปีหนึ่ง
แต่ว่าบวกกับเห็ดด้วยใช่ไหมเห็ดก็ได้ใช่ไหม
ใช่เห็ดด้วยปีนี้ได้ ปีที่แล้วได้แปดนะ
แปดหมื่น
แปดหมื่น
ว้าย
เรื่องจริงนะ
ก็เรื่องจริงก็ว้ายไงก็
แปดหมื่นสวีเดนนะคะ
อุ้ยตายตายได้เยอะ
แต่ปีนี้กะความทำงานน่ะ ไม่ได้หยุด ปีนี้ไม่ไม่รู้ว่าจะได้ไหม
มาดามนี่คือมาดามเห็ดแล้วก็มาดามผลไม้ป่านะคะเพื่อนๆแต่ว่าปีนึงแล้วรวมๆก็หลายแสนแสนกว่าอยู่ได้อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
แสนสิเอาก็เห็ดก็ประมาณแปดหมื่นได้อยู่แล้ว
ทั้งเห็ดทั้งอะไรรวมหมดแปดหมื่นน่ะ
นั่นเห็นไหมแปดหมื่นก็ตีตีเข้าๆก็เกือบเกือบสองแสนบ้านเรานะเกือบนะคะ
อืมทั้งหมดเลย อืม ค่ะ
เพราะว่าแล้วแต่ค่าเงินนะคะเพื่อนๆแล้วแต่ค่าเงิน
เออถ้าถ้าสี่บาทมันก็ได้เยอะอยู่
เมื่อก่อนเราได้ห้าบาทเนาะ
อืม
แต่ทีนี้มันลงมาสี่สามอะไรก็ว่าไปตามนั้นนะคะเพื่อนๆก็
ใช่ ทุ่งนี้นะคะ เจ็บมาตั้งแต่สมัยมาอยู่สวีเดนครั้งแรก
ยังสาวๆ
เป็นสาว
ตอนตอนสาวซ้ำน้อยใช่ไหมตอนนี้ก็สาวซ้ำใหญ่แล้วนะจ๊ะ
<laughs> ไม่ ค่ะค่ะค่ะ ดูสินิดหน่อยดูสิ
นะคะเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะ
เยอะมากเลยอ่ะ เห็นไหม กินนะคะเดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ ดูนะคะดิฉันกินให้ดูนะคะ อร่อยมาก โอ้วิตามินดีมากหอม อร่อยค่ะ
ความจริงป่าน่ะใครไปเก็บที่ไหนมันเป็นความลับเขาไม่บอกกันนะคะ
อืม
ใช่ไหมเราจะบอกแค่แค่ป่าเฉยๆแต่ที่ไหนไม่ไม่บอกนะคะเพื่อนๆ
อืม ค่ะค่ะไม่บอกค่ะ
เพราะว่าเป็นแหล่งทำมาหากินนะคะเพื่อนๆถ้าถ้าคนมาเยอะๆเราก็จะไม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือมันเป็นเอ่อเอ่ออะไรนะเป็น ความลับอย่างหนึ่งของคนเก็บ
ความลับอย่างหนึ่งนะคะเราเพื่อนกันอย่างนี้ได้โอเคค่ะ
เก็บผลไม้ป่าแล้วก็เห็ด ค่ะนะคะ
อันนี้คือเพื่อน
ขอบขอบคุณนะคะป้าต้อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
มา
ไป
มาญาติมาญาติป้าต้อย
ทางไหนก็มีไปหมดนะคะ ปีนี้นะคะ เพราะว่าเยอะมากค่ะ เมื่อวานได้สิบห้าโลค่ะ
ว้าวเก็บที่นี่เหรอ
ค่ะ ตอนเช้าเก็บตั้งแต่ตอน้เช้าไปถึงเที่ยงนะคะ
โอ อันนี้ก็อันนี้ก็เต็มแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆจะพาไปดูตะกร้าของคุณป้านะคะเดี๋ยวจะพาไปดูตะกร้าตรงโน้นนะคะ
สิบห้าโล
เดี๋ยวพาไปดูตะกร้านะคะ
ค่ะค่ะ
อ่า
เห็นไหม
เห็นไหมคะเพื่อนๆ
เออ สวยค่ะสวย
อันนี้คือ ของคุณป้านะคะอันนี้คือของของนางสาวไทยของนางเอกของเราวันนี้นะคะนางเอกวิดีโอนะคะวันนี้นะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
มาตั้งแต่กี่โมงคะ
มาเจ็ดโมงเช้านะคะ
ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าเนาะ
อืม เดี๋ยวได้เยอะแล้วได้รู้สึกว่าจะได้ประมาณสัก เอาขึ้นไปไม่ไหวนะคะ
เอ่อทางขึ้น
เดี๋ยวจะลงมาอีกนะนิด
อ่าเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน ถ้าเกิดยังไง
เดี๋ยวบัตเตอร์จะลงไปทางนู้นคราวนี้
ทางขึ้น ตรงนู้นนะคะ ค่ะ ทางนู้นนะคะ
อ่า
ฝั่งนู้นใช่ไหม
ฝั่งนู้นเลยเลยต๊อบโน่นไปอีกจะเอาขึ้นไปก่อน
เออ
ไปเก็บก่อนแล้วจะลงมานะคะ
ค่ะ ดูนะคะว่าเยอะนะคะ เยอะนะคะ นี่ของของ Saminya <laughs> คือเอาทางเล็กๆมานะคะ
มินยาเอานิดเดียวค่ะ
นิดเดียว เพราะว่าเรา
นางไม่เก็บเลยคุณอาทิตย์ตาเหลืองเต็มทุ่งนาเลยค่ะ
เราเราเราแค่มาถ่ายคลิปนะคะเพื่อนๆมาถ่ายคลิปให้พี่น้องดูนะคะเพื่อนๆ
โอ้ ไม่เก็บเอาเลยมาใหม่ๆนะคะ
เป็นความลับนะคะบอกใครไม่ได
เป็นความลับสิบสิบห้าปีแล้วนะคะ
้
นอกจากเพื่อนคักๆอย่างเงี้ยนิดอย่างเงี้ยคมคายอย่างเงี้ยเขาเจ็บแค่นี้
เอ่อ
แม่หนึ่งถ้าสมัยก่อนก็มานะ
ต้น ต้นตำรับก็คือมาดามคมคายพามานะคะเพื่อนๆมาดามเขาพามา
เออ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นน่ะ น้องสาวของคุณพี่ก็มาเย็นนี้เป็นลมเอ่อน้องก็บอกว่า โอ้ยเจนนี่ตายแล้วตายแล้ว <laughs>
<laughs> เมื่อกี้ไปตุก้ามาเหรอ
ไม่ไม่
เหรอ
จ้ะ
นางมา
อ่ะสวัสดีค่ะนางงามเราอีกคนหนึ่งนะคะ นางสาวไทยเราอีกคนหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ
ได้เยอะไหมคะ
ได้หนึ่งถังค่ะ
หนึ่งถังเนาะโอ้ถังนั้นถังนั้น
ถังหนึ่งแล้วก็อีกสามถุงค่ะ
เห็นไหมคะ โอ้โหได้เยอะนะคะ
มามามาขุมทรัพย์ค่ะ
ทองสวีเดนนะจ๊ะแต่ว่ามัน
ทองสวีเดน
แต่ว่าเขาเขาบอกว่าเป็นป่าที่ว่าเราบอกใครไม่ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า มันจะเป็นความลับอย่างหนึ่งนะคะ <laughs> เพราะว่าถ้าบอกไปแล้วนะคะ ก็แห่กันมาแล้วมันก็หมดนะคะเพื่อนๆปีต่อไปก็ไม่ได้เก็บกันอีกใช่ไหม อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ <laughs>
คือว่าเป็น
เรา เราพูดความจริงนะคะเพื่อนๆเป็นความจริงนะคะเพื่อนๆเป็นความจริงนะคะ
ค่ะขุมทองสวีเดนค่ะ